คนเดียวกัน ในเมื่อคนเกิดมา เกิดมาตาย แล้วตรงไหนล่ะจะเป็นคน ตัวตนของเรา ตอนที่คนเรายังไม่ทันตาย ความเสื่อม ความเสื่อมของรูปขันธ์ มันแก่ลงทุกวัน มันเสียไปทุกๆวัน คำว่าตาย ตายก็เป็นการเสียครั้งสุดท้าย เมื่อเวลานั้นก็เสียไปจนหมดเนื้อหมดตัว ไม่มีอะไรติดมือกลับไป ทุกคนมามือเปล่าก็ต้องกลับไป เปล่าๆ คนอยู่ข้างหลังที่ยังอยู่บนโลกนี้ เขาไม่ให้อะไรกลับคืนไปหรอก เพราะว่าเขาจะเก็บเอาไว้ใช้กันเอง สร้างบ้านมาหลังใหญ่ๆ เขาก็ไม่เผา